สาวตกใจหนักหลังตอกไข่เป็นสีชมพู เตือนห้ามทานเด็ดขาด บีนา สรางดา สาวชาวอังกฤษรู้สึกตกใจอย่างหนักหลังจากตอกไข่ลงในกระทะเพื่อทำอาหารเช้าให้กับลูกๆ แต่ทว่าไข่ที่ตอกออกมานั้นมีสีแดงอมชมพูที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก โดยเธอนั้นก็ได้ลองตอกไข่ใบอื่นๆ ผลปรากฏว่ามีลักษณะเป็นไข่สีขาวปกติ เธอจึงตัดสินใจถ่ายรูปไข่สีชมพูและโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากต่างเข้ามาเตือนเธอว่าอย่าทานไข่ดังกล่าวเด็ดขาด เพราะว่าไข่ที่เปลี่ยนสีนั้นอาจจะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาจทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้ กระทรวงเกษตรกรสหรัฐอเมริกาได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ว่าไข่ขาวขุ่นนั้นเป็นสัญญาณว่าไข่นั้นมีความสดมาก และไข่ขาวใสบ่งชี้ว่าเป็นไข่ที่มีอายุมากขึ้น แต่ไข่ขาวสีชมพูหรือไข่สีมุกนั้นบ่งบอกว่าเป็นการเน่าเสียเนื่องจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าซูโดโมเนส หากรับประทานเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ศีรษะบวม และปอดบวมได้ ซูโดโมแนสเป็นแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเน่าเสียของอาหารหลายชนิด ได้แก่อาหารทะเลและเนื้อสัตว์ เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว สัตว์ปีก ไข่ ผัก และผลไม้ โดยสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่มีออกซิเจนเท่านั้น แถมยังเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ ทำให้อาหารที่เก็บรักษาด้วยการแช่เย็นนั้นเสียง่าย โดยแบคทีเรียซูโดโมแนสทำให้ไข่เน่าเหม็นและเป็นจุดสีเรืองแสง สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งไข่ขาวหรือไข่แดง โดยมักมีสีเขียว สีชมพู สีดำ หรือเป็นลิ่มสีขาว ดังนั้นหากเจอไข่ที่มีลักษณะเช่นนี้ ขอแนะนำว่าอย่าเสียดาย รีบทิ้งโดยด่วน ก่อนที่จะเกิดอันตรายต่อร่างกายและสุขภาพ